สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแอดถ่ายข้างนอกเนาะ วันนี้แอดออกมาธุระนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ มาดูของงวดวันที่ 17 นะคะ งวดนี้ผิดนะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ให้ 96 นะคะ มันออก 59 เห็นไหมคะ เห็นแล้วเนาะ ให้ 96 มันออก 59 นะคะ ส่วนบนให้ 15 นะคะ มันออก 41 นะคะ แล้วก็เลขวิ่งงวดนี้แอดลืมให้นะคะ เพราะว่าแอดบวกเลขเยอะ แอดก็เลยหลงลืมนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ เอามาดูของวันที่ 19 นะคะ เอาก่อนจะมาดูของวันที่ 19 มาดูสูตรก่อนเนาะ สูตรล่างนะคะ สูตรล่าง เห็นอยู่เนาะ ภาพมันก็ชัดอยู่นะคะ สูตรล่างงวดนี้นะคะ ออก 59 นะคะ 59 เข้าเลข 9 เอานี้ดีกว่า เข้าเลข 9 นะคะ งวดนี้เข้าหลักหน่วยเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ 11 นะคะ ก็ใช้หลักแสนนะคะ หลักแสนบวก หลักหน่วยบนนะคะ สูตรก็คือตรงนี้นะคะ แสนบวกหน่วยบน ก็ของงวดนี้ก็คือเลข 9 บวกกับเลข 1 นะคะ 9 บวก 1 ก็ได้ 0 เนาะ 0 ก็นับไปเลยนะคะ เรียงแต้ม 1 2 3 อ่ะมาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็เข้าที่เลข 9 นะคะ ออก 59 เนาะ เข้าที่หลักหน่วยนะคะ ออก 59 เข้าหลักหน่วย เสียงดังนิดนึงเนาะเพราะว่าแอดทำข้างนอกนะคะมันจะมีเสียงรถเสียงนกอยู่นะคะ เอามาดูงวดที่12นะคะ งวดที่12ใช้ หลักสิบ หลักสิบล่างนะคะบวกหน่วยล่างคูณ2 9 2 18 8บวก5ได้3 3 4 5 5 6 7แอดเอาไปรวมกับสูตรอื่นนะคะมันถึงไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวจะเห็นว่าเลขมันไม่ตรงกันนะคะอ่ะแอดคัดเอาเนาะคัดเอาตัวเลข นี่นะคะใครอยากได้สูตรก็ ง่ายๆนะคะสูตรนี้ เข้ามาแล้ว12งวดผิด1งวดนะคะที่ออก90เนาะ ส่วนสูตรนี้ก็เข้ามาแล้ว10งวดติดนะคะไม่ผิดเลย อ่ะมาดูนะคะสรุป ของวันที่19นะคะ เดี๋ยวแอดจะใช้ปากกานี้ดีกว่ามันจะได้เห็นชัด ก็จะได้50 51 52 60 61 62แล้วก็70 71 72ตัวเน้นนะคะ เน้นมันชนที่หลักสิบ หลักสิบมันชนที่ หลักสิบมันชนที่ เลข5กับเลข7นะคะ งวดนี้หลักสิบชนที่เลข5กับเลข7มันก็จะได้51 52 71 72แล้วก็70ด้วยนะคะ ถ้าตัวเน้นเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะคะ มันชนตัวเดียวได้ที่เลข7นะคะ แต่ก็เผื่อด้วยนะคะ 50 แล้วก็ 72 52 ส่วน 71 กับ 51 เป็นตัวรองนะคะ เน้น งวดนี้เน้นให้ 50 กับ 70 นะคะ ส่วนบนเนาะ บนนะคะ บน หลักสิบ หลักสิบ อันนี้ก็ได้ 0 1 2 ส่วนหลักหน่วยได้ 7 8 9 หลักสิบ 10 หน่วย หน่วย 10 7 8 9ถ้าจะได้นะคะก็ 07 08 09 17 18 19แล้วก็ 27 28 29แอดว่าหลักร้อยงวดนี้อาจจะเป็นเลข0อีกนะคะ ตัวเด่นของบนนะคะบน 7 6 7เด่นของบนชนกันที่7กับ8นะคะ แอดว่า7ต้องกลับด้วยนะคะงวดนี้เพราะว่ามันขึ้นมาบนด้วย แต่ บนชนมากที่สุดก็คือ เลข 7กับเลข8นะคะ7กับ8เนาะ มันจะมี2ตัวเนี้ยนะคะ7กับ8 9ไม่เด่น วันนี้9ไม่เด่นเลยนะคะทั้งบนทั้งล่าง แต่ก็อาจจะมาได้นะคะเผื่อเนาะ 8 กับ 9น่าจะเป็น7 กับ 8หลัก10บนน่าจะเป็น1 กับ 2นะคะหลัก10บน เด่นที่2นะคะหลัก10บนเด่นที่2มันชนที่1 กับ 2เพราะฉะนั้นแอดก็จะให้ตัวเน้นนะคะ เน้นเนาะ017นะคะ018แล้วก็027 028เอาแค่4ตัวนี้ก็พอนะคะ วิ่ง บนล่างเนาะ วิ่งบนล่างนะคะงวดนี้แอดให้7นะคะกับ7 กับ 2นะคะ ขยายให้ดูนะคะ เน้นนะคะ7 กับ 2วิ่งบนล่างนะคะงวดที่แล้วแอดว่าจะให้5 กับ 9เนาะแอดลืมเนาะ งวดนี้นะคะ เพราะว่าข้างบนมันเด่น5ข้างล่างมันเด่น9 กับ 6ถ้าเน้นนะ ถ้าเน้นนะคะก็มี2ชุดเนี่ย027 028นะคะ ให้แค่4ชุดพอเนาะ เพราะว่าโอกาสถูก3ตัวบนเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเสี่ยงโชคเนาะจากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ เต็มๆเนาะ แอดลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ